สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Harry Potter TH นะครับ จะมารีวิวถังบัตเตอร์เบียร์ ซื้อถังบัตเตอร์เบียร์นี้มาจาก Universal ที่เบจิงประเทศจีนนะครับ ชุดเดี๋ยวดูด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นสายห้อยสะพายห้อยคอได้ของคอได้ ด้านข้างก็จะเปิดมาได้แบบนี้นะครับ เป็นมีถัง แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ส่วนด้านบนตรงนี้อ่อนแอมากนะครับ ตอนหิ้วมาเนี่ยกลัวมันจะหักมาก แล้วก็หิ้วหิ้วมาทั้งหมด ยี่สิบแปด ถังนะครับ อ่า ออเดอร์มันแค่ยี่สิบห้า ทีนี้ใครอยากจะใครอยากจะได้เพิ่มแจ้งได้นะครับ ตอนนี้มีเกินมานิดหน่อย รวมของตัวเองเก็บแล้ว สามารถแจ้งได้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนเราจะเปิดถังนี้ได้ จากนี้เปิดจับตรงตัวนี้นะครับ อย่าไปจับตรงนี้เดี๋ยวหัก จะมีลูกอมรสบัตเตอร์เบียร์อยู่ เป็นรูปบัตเตอร์เบียร์ด้วย เป็นรูปแก้วบัตเตอร์เบียร์ฮะ อร่อย น่ารัก ถ้าเรากินลูกอมหมดก็ใส่ของในนี้ได้นะครับ ใส่ของในนี้ ใส่ของในนี้ น่ารักมุงมิงตุกติก แล้วก็ปิด ตั้งโชว์หรือว่าเอาไปใส่ของแขวนคอออกห้อยคอออกไปนอกบ้านได้ ตรงนี้มันเป็นบันไดนะครับ สวยงามรายละเอียด น่ารัก ล้ออะไรก็ทำสวยครับ แล้วก็ใครสนใจก็ทักมาสั่งซื้อที่เพจได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ